กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องพี่ขอร้องแตกเถอะอ้าวตอนนี้เราอยู่กันในเกม Crypto Go นั่นเอง มาดูว่าวันนี้จะปังหรือจะแป๊กครับ หมุนรอบละหนึ่งร้อยบาทครับ ทุนมีอยู่ หนึ่งหมื่น นิดๆครับผม ซึ่งการที่จะเข้าสู่ฟีเจอร์ของเกมนี้นะครับเพื่อนๆ เราต้องเก็บ free spin ให้ได้สี่อันนั่นเอง เรามาดูว่าวันนี้เราจะได้เข้าสู่ฟีเจอร์กี่ครั้งกันเพื่อนๆ โอ้ย เปิดมาวายแตกสองครับ ก็ถือว่าจั่วหัวได้ดีกันเลยทีเดียว อ่าฮะ ไปต่อจากพ่อจ๋าไป โห ได้มาอยู่เก้าร้อยสี่สิบนะ มา ไปเรื่อยๆ โอ้ วายแตกดีมากครับ อ่ากรอบทองแล้วแตกเป็นวายครับ บรีไปเลย สวย อ่า โทรศัพท์มา อือหือ แต่ไม่แตก อ่า วายมาอีก ก็แตกอีกสิครับ อย่างนี้จะรออะไรล่ะ เอามาอีกก็ไปอีกสิ เออ ไปต่อ อือหือ สวยมากจ้ะแม่ อือหือ สวยมากจ้ะแม่จ๋า ไปเรื่อยๆอย่าหยุด อือหือ นี่นี่ อ่า ได้มีแปดร้อยครับ แหม วันนี้เปิดหัวดีเหลือเกิน เออ คือแตก แตก แตกเรื่อยๆเลยนะเกมเนี้ย นี่ครับเพื่อนๆมาแล้ว เข้าไหม อือหือ รอบนี้ไม่เข้า โอ้โห เมื่อกี้ตู้เซฟมา อือหือ free spin มาสามขาดหนึ่ง โอ้ ยังแตกอยู่ โอ้โห เออ มาอีก มาอีก สวยครับ วายแตก มาอีกไหม มาอีกไหม โหพอมาสังเกตทุนนี่ ยังยังไม่ยังไม่ยังยังพูดคำว่าขาดทุนไม่เต็มปากเพื่อนๆสงสัยวันนี้วันนี้กำไรน่าจะ มาเรื่อยๆเลยนี่ครับวายแตกอีกแล้ว แตกต่อไหมแตกต่อไหมเรียบฮะแตกไปอีก เออ เออมันต้องจังซี่ มาอีกห้าร้อยเข้าเป๋าโอ้โหดอกนี้ อือหือ มา อืม เออมาเรื่อยๆ อย่าอย่านิ่งนานอย่านิ่งนานโอ้โหใจเสีย เมื่อกี้ขาดขาดอีกตัวเดียว free spin โอ้โห ตู้เซฟอืม อืมอืม อืม อืม อืมโอ้ เฮ้ยเพื่อน ทำไมตอนตอนแรกเราคุยกันดีๆทำไมตอนนี้นายทำกับเราอย่างนี้ ไม่ได้ โอ้ยดอกนี้ ขอบคุณจ้าบ เออ โอ้โห กราบครับดอกนี้กราบ อืมไปเรื่อยไปเรื่อย โอ้โหกระดานนี้บอกเลยเหมาหมด อ่าเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มกลับมาละ บิ๊กวินครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เออแตกแตกต่อไปเรื่อยๆ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ free spin มาแล้วเพื่อนๆสิบรอบเรามาดูกันครับ มา โน้ตบุ๊ก ไปคูณสามไปเรื่อยๆไปอีก คูณสี่ สุดเจ๋ง คูณห้าหล่อเท่อะครับเพื่อนๆ อู้ คูณเจ็ดนะครับ คูณแปดเพื่อนๆอะไรก็หยุดผมไม่อยู่อ่ะตอนนี้ คูณเก้าเออ อือหือรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายขอหนักๆโอ้โหเรียบร้อย Total Win ครับจบที่ หนึ่งพันยี่สิบ อ่าก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆก็ได้กำไรนะ ไม่เยอะมากแต่เราไม่ขาดทุนก็ถือว่าโอเคแล้วครับครับเกมนี้ก็คือ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับแตกบ่อย ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับอยากมาลองเล่นด้วยตัวของท่านเองก็ บอกก่อนว่าไม่แนะนำไม่เล่นการพนันนะครับแต่ถ้าใครสนใจอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้ description ครับผมสำหรับวันนี้ บุยบุย